สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ณ อาคารชาติชายฮอลล์ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกห้า นัดแรก ทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ รายชื่อผู้เล่น หก คนแรก ทีมชาติไทยประกอบไปด้วย พรพรรณ เกิดปราชญ์ พิมพิชยากกรำ ศศิภาพรจันทวิสูตร วัชริยานวลแจ่ม วิภาวีสีทอง แก้วกัลยากำมุลทลา และตัวรับอิสระสลับกันระหว่างปิยะนุช แป้นน้อยกับณัฐพรสนิทกลาง ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสอง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ทีมชาติไทยเก็บ สาม คะแนน ในเกมแรก โดยที่ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตาราง นัดต่อไปจะลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกห้า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ชมถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทางออนไลน์ก็สามารถชมผ่านทางแอปวันดีหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต นะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจสาวไทยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ กันยายนเราพบกับอินโดนีเซีย และก็วันที่ สิบเอ็ด เราพบกับทีมชาติเวียดนาม ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องลุงโจ Sports และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของลุงโจ วันนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ